แตงกวาผัดไข่กุ้งสดครับทำยังไงให้อร่อยสีสวยไม่ดำไม่คล้ำกุ้งเด้งๆกรอบอร่อย เดี๋ยวเริ่มทำกันเลยครับ นี่นะครับหน้าตาแบบนี้อันดับแรกใส่น้ำมันสำหรับผัดลงไปวันนี้ผมใช้เป็นน้ำมันถั่วเหลืองนะครับตามด้วยกระเทียมสับนะครับเล็กน้อยสักประมาณหนึ่งช้อนชาครับผัดจนเริ่มเหลืองหอมก่อนครับจากนั้นนำกุ้งลงไปผัดครับ เราจะผัดกุ้งแค่พอสุกนะครับมันจะได้เด้งๆเพราะว่าถ้าเราผัดนานเกินไปมันจะ overcook ครับ อ่าประมาณนี้นะครับจากนั้นตักพักเอาไว้ก่อนครับ เราจะได้กุ้งเด้งๆนะครับไม่ overcook หอมกลิ่นกระเทียมด้วยครับ จากนั้นใส่กระเทียมเพิ่มได้เลยแล้วก็ผัดกระเทียมจนเหลืองหอมสักครู่หนึ่งก่อนครับก่อนที่เราจะนำแตงกวาลงไปใส่วันนี้แตงกวาเนี่ยผมจะปอกเปลือกนะครับสำหรับใครที่ชอบทานแบบผมนะแต่ถ้าใครไม่ชอบทานแบบปอกเปลือกก็ไม่ต้องปอกนะครับหั่นเฉลียงเฉลียงแบบนี้นะครับเป็นชิ้นน่าทานผัดให้มาโดนความร้อนแล้วก็หอมกระเทียมสักครู่หนึ่งก่อนครับจากนั้นใส่น้ำสะอาดลงไปครับเราจะผัดต่อจนแตงกวานิ่มครับใครชอบแบบกรอบๆไม่ต้องทำแบบผมผัดแค่พอสุกนะครับผมชอบทานแตงกวาแบบนิ่มๆก็จะใส่น้ำลงไปเคี่ยวสักเล็กน้อยนะครับพอมันเริ่มสุกปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวครับ เกลือครับ แล้วก็น้ำตาลทรายครับ พริกไทยป่นเล็กน้อยเท่านั้นนะครับผมจะไม่ใส่น้ำมันหอยนะครับมันจะทำให้สีคล้ำครับ จากนั้นผัดต่อคลุกเคล้าจนเครื่องปรุงทุกอย่างเข้ากันดีครับแล้วก็รอจนกว่าแตงกวาจะสุกแบบที่เราต้องการครับ พอแตงกวาสุกเรียบร้อยแล้วนะครับไฟแรงน้ำเดือดให้ใส่ไข่ลงไปเลยไข่เนี่ยผมจะตีก่อนเพื่อให้ได้เนื้อไข่ที่เนียนนุ่มละเอียดนะครับแต่ถ้าใครชอบแบบเป็นชิ้นๆไข่ขาวไข่แดงผสมกันนะครับใส่ไปทั้งฟองโดยที่ไม่ต้องตีให้ละเอียดแบบนี้ครับ รอจนไข่เซ็ตตัวสักครู่หนึ่งครับนี่นะครับสังเกตดูนะครับสีมันจะเสมอกันนะครับถ้าเราตีไข่ก่อน จากนั้นใส่กุ้งที่เราผัดในขั้นตอนแรกลงไปได้เลยครับ ผัดต่อสักครู่ครับให้กุ้งโดนซอสต่างๆจนมีกลิ่นหอมแล้วก็รสชาติซึมเข้าไปก่อนครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ผัดแตงกวาใส่ไข่ใส่กุ้งสดกุ้งเด้งๆหน้าตาแบบนี้ครับไข่จะเนียนละเอียดนุ่มๆนะครับไม่เป็นชิ้นกระด้างกระด้าง หน้าตาน่าทานแบบนี้เลยใครชอบทำแบบนี้สามารถทำตามได้นะครับอัตราส่วนผมขึ้นให้ตรงนี้เรียบร้อยแล้วเพื่อนๆสามารถจดไปทำทานได้ใครอยากให้ผมทำเมนูอะไรคอมเมนต์แนะนำบอกกันครับวันนี้ทำกินเองขอบคุณมากๆสวัสดีครับ